เฮ้ย อะไรฉันจะได้เป็นตัวเอกไม่สักทีล่ะ เห็นเล่นแต่ซอสฟอร์มอยู่นั่นแหละ เอ้ยใจเย็น เดี๋ยวนายก็ได้เองล่ะ ไม่กูไม่รอแล้วไอ้แพลตฟอร์มอะ มึงไม่มีตังค์ซื้อนี่ เอ้ยใจเย็น เปลี่ยนกูเดี๋ยวนี้ มาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ถอดช่วงตัวออกมานั่นเองนะครับ เป็นการแงะนะครับ เพราะว่าเราจะต้องถอดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมดึงนี่ออกก่อนดีกว่า นี่นะครับดึงออกมาเลยนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็จะถอดทั้งหัวมันออกมาเลยครับ นี่ เขาจะให้เป็นเบ้าหัวแบบนี้นะครับโฟกัสแป๊บนึง แล้วก็เอา gun form เนี่ยครับมาเปลี่ยน ใส่เข้าไปใส่ของ gun form นะครับเข้าไปครับ นี่มันจะมีเบ้าของ เดือยนะครับ ก็ใส่มันเข้าไปครับ บนดีนัก พอมันเข้าล็อกแล้วนะครับก็เอาเกาะของ gun form นะครับที่เขาให้มาในกล่องนะครับเสียบเข้าไปแทนที่เลยครับ เสียบเข้าไปเลย ผมติดให้มันไม่แน่นมากแล้วกัน ไม่แน่นมากแต่ป๊อกเลย เสียบเข้าไปครับ ผมติดให้มันไม่แน่นมากแล้วกันนะครับเพราะผมยังไม่อยากจะเปลี่ยนเป็น gun form อย่างที่มันอยากให้เปลี่ยนนะโอเคแล้วก็ แกะสนับเข่ามาครับ ที่เป็นของซอสฟอร์มนะครับ แล้วเราก็เอาสนับเข่านะครับ ของร่าง gun form นะครับมาใส่นั่นเอง เอ้ย เดี๋ยวผมค่อยแกะกันเดี๋ยวผมขอกดให้มันแน่นๆก่อนโอเค นี่ เราได้ร่าง gun form มาแล้วนะครับก็ติดให้ครบทั้งสองข้างเลยนะ นี่ ไม่ยากครับแต่ถ้าใครยากดูคลิปนี้ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นหัวเข็มขัดเนาะ แล้วหัวเข็มขัดมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคหัวเข็มขัดนะครับดึงออกมาไม่ยากครับแต่ว่า ลองใช้เล็บนิดนึงนะครับในการแงะตรงส่วนตรงนี้ออกมานะครับ ที่มันเป็นช่องว่างนิดนึงนะครับค่อยๆแงะนะครับ เดี๋ยวจะกระเด็นหายเอานะครับ แงะยากเหมือนกันครับ โอเคครับพอแงะได้แล้วนะครับก็ให้ใส่แบบนี้นะครับ ฟึบ ใส่แบบนี้เลยนะครับ เอ้ยหรือว่ามันแบบนี้วะ ขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง แบบเมื่อกี้ครับถูกละ แบบเนี้ยครับ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ดิแบบนี้นะครับใส่ลงไป ใส่ไปให้แน่นเลยครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับ gun form นี่เท่ๆแบบนี้เลยครับ gun form บุคลิกของเขาคือการกวนตีนและเอาแต่ใจ เฮ้ยเป็นไงล่ะซื้อมาก็ต้องเล่นทั้งสองฟอร์มสิเว้ยมึงจะเล่นแต่สอนฟอร์มกันทำไม ฮะ และอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับช่องนี้ด้วย แต่สุดท้ายกูก็จะเปลี่ยนเป็นซอสฟอร์มอยู่ดี <laughs>